ตลาดน้ำตาลสดใส หุ้นเกษตรพุ่งกระสูดชาวไร่อนาคตสดใส สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ bao chon ทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำสาระดีๆนะครับ เรื่องตลาดหุ้นที่พุ่งไม่สุดไม่หยุดฉุดกระฉูดนะครับสำหรับหุ้นเกี่ยวกับเกษตรนะครับ โดยนำโด่งโดยหุ้น เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ยางพารานะครับที่สถานการณ์โควิดนะครับทำให้ หุ้นของยางพาราพุ่งกระฉูดนะครับด้วยความต้องการ ผลิตภัณฑ์จากยางพารานะครับไปทำถุงมืออนามัยนั่นเองนะครับ แต่ที่จะพูดถึง อีกหุ้นก็คือหุ้นน้ำตาลนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ top form เช่นกันรับอานิสงส์ราคาน้ำตาลตลาดโลกขึ้นไม่หยุดทำสถิติสูงสุดในรอบ สี่ ปี จากปริมาณ supply ที่ลดลง หลังบราซิล ในฐานะผู้ผลิตน้ำตาลอันดับหนึ่งของโลก ประสบวิกฤตภัยแล้งส่งผลให้ปริมาณผลผลิตลดลงขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดหนักกลายเป็นอุปสรรคต่อกระบวนการผลิตนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ราคาน้ำมันดิบที่ขึ้นแรงทำให้ผู้ผลิตส่วนใหญ่หันไปทำเอทานอลแทนน้ำตาล เป็นอีกปัจจัยหนุนราคาน้ำตาลปรับตัวเพิ่มขึ้นเชื่อว่าผลประกอบการปีนี้น่าจะฟื้นตัวเด่น เลยดันราคาหุ้นวิ่งกระหน่ำ ซึ่งที่โดดเด่นขึ้นแรง เมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม ก็เป็น หุ้นของบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนหรือ บี อาร์ อาร์ ทำสูงสุดในรอบเกือบหนึ่งปีปิดการซื้อขายที่ สามจุดเจ็ดสี่ บาทเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่พื้นฐานเองดูดีเช่นกันงบไตรมาสสามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลิกกลับมามีกำไร หกสิบสอง ล้านบาทส่วนไตรมาสสี่ที่กำไรจะตามมาอาจจะขาดทุนเล็กน้อยเนื่องจากเริ่มเข้าหีบอ้อยแต่ ซาวเซ็กจากบรรดากูรูแล้วยังมั่นใจว่าปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ จะพลิกกลับมามีกำไร อีกเช่นกัน ส่วนบริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนหรือ เค เอส แอล ทำนิวไฮรอบหนึ่งปีครึ่งปิดที่ สองจุดเก้าศูนย์ บาทบริษัทน้ำตาลคอนบุรีจำกัดมหาชนหรือ เค บี เอส ปิดล่าสุด สามจุดสามสี่ บาทเป็นนิวไฮรอบเกือบ ห้า เดือนและบริษัทเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนลชูการ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือ เค ที เอส กำลังลุ้น ยืนทะลุ สี่ บาทโดยปิดซื้อขายล่าสุด สามจุดแปดศูนย์ บาทนั่นเองนะครับสำหรับ หุ้นของบริษัทน้ำตาลต่างๆนะครับที่พุ่ง ไม่หยุดฉุดไม่อยู่ตอนนี้นะครับพุ่งกระฉูดนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับสำหรับหุ้นเกี่ยวกับเกษตรโดยเฉพาะน้ำตาลนะครับที่พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำกำไรอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่าเป็นผลดีแก่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ ก็น่าจะอนาคตจะสดใสสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับราคาอ้อยก็น่าจะดีขึ้นนะครับสำหรับ ในคราวนี้นะครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับ หุ้นของน้ำตาลที่พุ่งโดย อานิสงส์มาจากที่บราซิลและประเทศต่างๆนะครับทำเอทานอลมากขึ้นนั่นเองนะครับลดการผลิตน้ำตาล โดยเฉพาะภัยแล้งที่กระทบ ประเทศบราซิลผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ของโลกเบอร์หนึ่งของโลก นะครับก็ประสบภัยแล้งเหมือนกับประเทศไทยนั่นเองนะครับจึงเป็น อานิสงส์ที่ส่งผลกระทบให้หุ้นน้ำตาลไทยนั้นพุ่งกระฉูดตอนนี้นะครับที่น้ำตาลไทยแตะ ที่ราคาสูงนะครับในตลาดโลกก็อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองนะครับสำหรับราคาน้ำตาลก็ถือว่าเป็นอนาคตที่สดใสของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ